ก็ทักทาย เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม อี พี ที่สี่เนาะก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วสำหรับ สูตร หวยรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับบนชนแล้วมารอบที่แล้วโอ้โหหลังจากที่เดินดีมานะครับทำไมมันไม่เป็น <laughs> มันไม่มีหกทั้งสองสูตรเลยนะครับแล้วก็สามก็ไม่มีนะครับก็หลุดหลุดจริงๆนะรอบที่แล้วเจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะผมเป็นเน้นที่เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์โอ้โหสามตัวนี่คือพลาดแบบน่าเกลียดมากนะครับตัวเดียวนะครับเม็ดเดียวด้วยนะครับอันนี้เก้าสามก็เป็นตัวกลับหกนะครับ เก้าก็กลับหัวเป็นหก มึนมากนะครับวันนั้น ดูผมเน้นเจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ซึ่งสาม สองตัวบนนี่เน้นแค่สามชุดเองล่างก็เฉียด ฉิว <laughs> เออ นะก็ต้องขออภัยจริงๆนะมันไม่น่าหลุดนะเดินมาดีก็นานๆที่จะหลุดนะสำหรับสูตร สูตรสแบงเนี่ยสูตรนี้มันเดินยาวมากนะมันหลุด งวดล่าสุดที่มันหลุดก็คือสองหนึ่งนะ รอบนั้นนะครับ สองหนึ่งแล้วก็มาหลุดอีกทีก็คือ รอบนี้นะครับสำหรับสูตร เนี่ยหลุดแต่รอบนี้อาจจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอดูนะ คือมันไม่เคยหลุดติดต่อกันนะครับไม่เคยหลุดติดต่อกัน ส่วนดับสิบหน่วยดับแปดนะรอบที่แล้วผมให้ดับแปดก็เอาอยู่นะครับตัวนี้ดับนะครับ ไม่มานะแปด ผ่านนะครับดับสิบหน่วยยาวเหมือนกันนะเนี่ยก็นานๆทีก็จะหลุด แล้วก็จากสูตรเนี่ยนานๆทีจะหลุดนะครับรอบนี้หลุดจริงๆแต้มเดียวด้วยหลุดแต้มเดียวให้เสียวเล่น <laughs> สำหรับสูตรสแบงสูตรซิปที่สเลเตสูตรน้องเล็กสแบงก็คือ ได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับสเลเตสูตรสิบพี่นะ สามตัวหมุนครั้งที่สี่นะครับทอสี่ บวกสาม คงที่นะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับศูนย์ อ่ะครบเจ็ดตัวนะครับส่วนสูตรสเลเตนะรอบที่แล้วหลุดอืมรอบนี้เจ็ดบวกเก้า ได้สิบหกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับทีนี้มาดูตัวชนนะครับสำหรับใครที่ยังตามสูตรนี้อยู่นะครับก็ นำไปพิจารณาดูยังไม่ตัดสินใจก็ดูไปก่อนนะครับตัวแรกนะครับหกไม่มีเจ็ดมีนะครับ แปดมี เก้าไม่มีศูนย์มีนะครับก็ชนกันที่เจ็ด แปด ศูนย์นะครับสำหรับรอบนี้ บนชนแล้วมาจากสองสูตรนี้นะครับก็จะเป็น นะจะมาหรือเปล่านะครับไม่เกี่ยวกับหลักสิบ สิบหน่วยบนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ นะก็จะได้ไปที่ เจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์นะครับ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ จะเป็น x ไหนนะครับ x x x เจ็ด x แปด x ศูนย์นะครับ นะก็ รอบนี้ชนสามตัวนะครับรอบที่แล้วชนสี่ไม่มา อ่ะ หกกลับหัว <laughs> รอบนี้เจ็ดแปดศูนย์นะใครชื่นชอบก็ ลองพิจารณาดูนะแต่ผมยังไม่การันตีนะ <laughs> รอบที่แล้วทำผมเสียเส้นผมยังเลยไม่กล้าการันตีไอ้ตัวนี้มา อ่ะลองดูสูตรอื่นประกอบนะครับ เออเจ็ดแปดศูนย์ส่วนทีนี้มาดูดับ บวกดับนะครับดับสิบหน่วยบนรอบนี้ดับอะไรนะครับ รอบนี้สิบหน่วยบนนะครับดับไปที่ อ่านี่นี่มีเลขดับนะครับ เลขหนึ่งนะครับ เอามาฝั่งนี้ก็ได้ ลงล่างดีกว่า ดับสิบหน่วยนะครับไม่เกี่ยวกับร้อย ก็ เป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งไม่น่าจะมาที่สิบหน่วยนะครับ ดับสิบหน่วยบนอ่ารอบที่แล้วผมให้แปดดับซึ่งอาจจะชน ชนกันกี่ตัวนะสี่ตัวนะครับ สี่ตัว สี่ตัวที่ผมตัดแปดออกเหลือเจ็ด เก้า หนึ่งก็เน้นที่เจ็ด มันพลาดนะครับ <laughs> ตัวเดียวเม็ดเดียวแต้มเดียวอ่ะสำหรับรอบนี้ก็คือเจ็ด แปด ศูนย์นะครับเลขหนึ่งไม่ตรงกับ สามตัวนี้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> เนาะ โอเคคลิปถัดไปก็รอดูหลักร้อยแล้วก็ดับร้อยดับร้อยรอบที่แล้วผ่านนะครับ สำหรับหลักร้อยก็ผ่าน ดับร้อยสามตัวเก้าศูนย์หกเออรอบที่แล้วผ่าน นี่หก หกไปที่นี่แทนเนาะ สูตรหลักร้อยเนี่ยมันมาสูตรหนึ่งนะสูตรนี้ผมอาจจะนำไปประกบกับอีกสูตรใหม่นะครับลองดูสูตรใหม่ ว่าจะมาไหมหลักร้อยนะครับนะเอาสูตรเดิมนี่แหละ เนี่ยที่ยังเดินอยู่นะสูตรนี้หลุดก็ลองเก็บไว้ก่อน เอาสูตรนี้หกตัวเนี้ยนะครับ มาดูนะรอบที่แล้วก็หกก็จะไปเข้าที่ชุดสามตัวเนาะ ห้าหกอืม ดับเอาอยู่นะครับ ดับสิบหน่วย หนึ่งตัวเดียวนะครับรอบนี้ อ่ะก็ ลองมองดูนะครับเจ็ดแปดศูนย์ไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ